สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ มาแล้วครับกับ SUBBOX มหัศจรรย์ที่ 454 ครับ ในรถ BENZ VITO คันนี้ครับ สินค้ายอดนิยมของเราเลยครับ กับ SUBBOX Mercury DSP 8.4 HD ครับ เป็น SUBBOX ที่มี processor ในตัวครับ มาพร้อมกับลำโพง Audison APX 6.5 ครับ และลำโพง Satellite ของ SoundStream ครับทำเป็นเวทีเสียงด้านหน้าครับ มาพร้อมกับจอเพดาน 15 นิ้วระบบ Android ครับการติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับติดตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับลำโพง Audison APX 6.5 ก็ติดตั้งช่องเดิมเสร็จเรียบร้อยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสจากอิตาลีอย่างดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Satellite ของ SoundStream ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ เวทีเสียงตอนหน้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ SUBBOX มหัศจรรย์ของเราก็ติดตั้งเข้าที่เรียบร้อยครับ พร้อมทำแผงยึดซ่อนในผนังด้านข้างได้อย่างลงตัวครับ งานติดตั้งเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ เวลาปิดแผงครับ ก็ได้งานสภาพเดิมๆทั้งหมดครับ พร้อมทำช่องระบายเบสด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับกับ SUBBOX มหัศจรรย์คันที่ 454 ของเราครับ เดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอเพดานขนาด 15 นิ้วระบบ Android ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้โห มิติเสียงเปิดกว้างครับ คมชัดทุกมิติครับ ลำโพง Satellite SoundStream ครับ เวทีเสียงด้านหน้าครับ ใช้ระบบคอมจูนครับ ปรับแต่งเสียงได้ละเอียดมากๆครับ SUBBOX DSP ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ โอเคครับท่านที่สนใจการตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อคอมเมนต์ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ผมมานะครับ สวัสดีครับ